ก็ยังเอาความน่ารักของเจ้าแสบมาให้ดูทุกคน อันนี้เป็นช่วงที่น้องแบบ ขับแข่งกันเนาะขับ เขาเรียกว่าขับอะไรอะที่24 ชั่วโมงอะทุกคน แล้วในทีมน้องมีอยู่5 คนอะ เนี่ย อันนี้คือแบบ ที่น้องขับ น่ารักอะ ไม่ได้ดูหรอกบุ๋มอะทุกคนเอาจริง ไม่ได้ดูค่ะ ก็จะดูเก็บตกนิดๆหน่อยๆที่พี่ๆเขาตัดมาอะไรอย่างเงี้ย ดูบ้าง นิดๆหน่อยๆคือแบบด้วยความมัน เอาจริงนะ เปิดทิ้งไว้จนเช้าเลยทุกคน เปิดทิ้งไว้จนเช้าค่ะบุ๋ม เอาสิ คือจากตอนแรกดูอยู่ ตอนหลังเขาดูเรา เปิดทิ้งไว้ ก็ได้ยินเสียง ได้ยินแต่เสียงรถอะค่ะแม่เบสเขาก็แบบ ดูลูกสาวเขา น่ารักมาก ดื้อมากทุกคน เอาความดื้อความแสบมาให้ดูเหมือนเดิมแหละ เนี่ย ดูกับพี่เพิ่ม พี่เพิ่มก็น่ารักมาก
ในอันดับที่6ครับก็ได้รับเงินรางวัลไป 9,720 บาท
เอาเราเอาบ้างเหรอ ฮะ โทรศัพท์อ่ะ โทรศัพท์อยู่ไหน โทรศัพท์อ่ะ เอาแล้วเตรียมตัวนะ เดี๋ยวแบตหมด แปลงร่าง
ในลำดับที่4ครับก็จะได้รับเงินรางวัล 9,720 บาท
จริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ย
เติมคว้าก่อนเลยนะคว้าก่อนเลยนะ ช้างรีบคว้ากันก่อนเลยนะ
ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย กินเบียร์กินเบียร์กินเบียร์
For the Super Run Program, all team must bring the car on the pit line and
ขอท่าเมื่อกี้หน่อย
เมื่อกี้ถามกันทุกคนว่า ที่เราขับกันทั้งหมด4คนน่ะที่เราขับวนๆในสนาม5คนที่ขับ5คนวนๆในสนามน่ะ รถเราแซงรถคันไหนบ้างหรือเปล่า นี่เขาบอกว่าแซง3คัน
2คันรถเสีย แล้วปายแซงกี่คันคะ
ปายแซงกี่คันโอ้หลายคันเลยเขาต้นดึกอ่ะ
เราก็อยู่นะ ไม่แซงเขาหรือเขานอกรอบ
มารยาทในท้องถนนที่เราต้อง
แต่พี่เจอสะบัดช่อได้สวยมากนะอ๋อพี่เจิดสะบัดพี่เจิดสะบัดทุกโค้งเลยสะบัดทุกโค้งเลย
ไม่มันเป็นแค่โค้งตรงนี้แหละ
ไม่โค้งกลางเธอก็สะบัดโค้งกลางเธอก็สะบัด
ถ้าหลุดตลอด
เธอหลุดตลอด
ไปไป ไปไป
ขอบคุณนะคะบ๊ายบายค่ะ
ไปดิ โอเคเลยนะ เนี่ยในกล่อง